สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง หลังทะลุแนวต้านสำคัญที่ระดับ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญไปได้สำเร็จ โดยราคาขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เหรียญ การพุ่งขึ้นของราคาทองคำในครั้งนี้มีสาเหตุหลักมาจากความกังวลของตลาดต่อหลายประเด็น หนึ่งในนั้นคือความกังวลต่อปัญหาหนี้สาธารณะของสหรัฐที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงสัญญาณเชิงลบทางเศรษฐกิจจากผู้บริหารระดับสูงอย่าง ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan ที่มองว่าตลาดแรงงานสหรัฐเริ่มชะลอตัวลง ขณะเดียวกันสถานการณ์การพิจารณางบประมาณของรัฐบาลสหรัฐที่ยังคงไม่แน่นอนและมีโอกาสที่จะ government shutdown ก็ยิ่งเพิ่มความกังวลในตลาดให้หนักขึ้นไปอีก นอกจากนี้กระแสการยกเลิกการใช้เงินดอลลาร์หรือการลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์ในเวทีโลก ก็จะดูเหมือนว่าได้รับแรงหนุนมากขึ้นจากสถานการณ์เหล่านี้ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนราคาทองคำก็คือเข้าการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องของกองทุนทองคำ อี ที เอฟ ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนของทุกสถาบัน โดยกองทุนทองคำ เอส วี อาร์ ยังคงเดินหน้าซื้อทองคำสะสม โดยเมื่อวันศุกร์ ที่ผ่านมาซื้อเพิ่ม สิบแปดจุดเก้า ตัน และเมื่อวานนี้ซื้อเพิ่มอีก หกจุดศูนย์หนึ่ง ตัน ทำให้ยอดถือครองทองคำทะลุ หนึ่งพัน ตัน ขณะที่ดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวและอ่อนค่าลงเล็กน้อยมาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสาม จุด ในฝั่งของค่าเงินบาท พบว่ายังคงแกว่งตัวในกรอบแคบที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดแปดสี่ บาทต่อดอลลาร์ และไม่ได้แข็งค่าขึ้นตามราคาทองคำที่ปรับขึ้นมากกว่า หกสิบ ดอลลาร์ อย่างที่เคยเป็นในอดีต ซึ่งเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจและชี้ให้เห็นว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าในระยะหลังมาจากปัจจัยภายในประเทศมากกว่า เช่น การไหลเข้าของเงินทุนและการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีเงินสำรองดอลลาร์เพิ่มขึ้น คืนนี้นักลงทุนควรจับเดือดตาดูตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญ อย่างดัชนี พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐ รวมถึงการแถลงของประธานาประธานธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งอาจส่งผลต่อทิศทางของตลาดทองคำได้ในระยะสั้น วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงเทคนิคทองคำยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้น และมีภาวะโอเวอร์โบทติดต่อกันมาสามวันแล้ว ซึ่งในทางเทคนิคบ่งชี้ได้ว่า โมเมนตัมอาจเริ่มชะลอตัว และอาจมีความเสี่ยงในการเกิดแรงเทขายทำกำไร ดังนั้นนักลงทุนควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากราคามีโอกาสความผันผวนสูง ประเมินกรอบระยะสั้นในวันนี้แนวรับอยู่ที่ สาม พันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ หากทะลุแนวรับเรา วันนี้ลงมาได้มีโอกาสที่จะปรับฐานลงไปทดสอบแนวรับถัดไปที่ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ จึงขอแนะนำให้พิจารณาแบ่งขายทำกำไรบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงจากการปรับฐานของราคา สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันเจ็ดร้อย เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันแปดร้อย เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ